นี่คือมะแขวนค่ะทุก น้ำจิ้มเป็นคล้ายๆจะเป็นซอสมะขามโอ๊ตโอ๊ตเลยจ้ะ โห คือหมูแน่นมากเรียกว่ายำหมูดีกว่านะคะอย่าเรียกว่ายำไข่ดาวเลยใส่เหล้ามาหรือเปล่าคะ
ใช่
ใส่เหล้า อ่ะโอเคสุว่ากูเมาสุว่ากูเมาสุว่ากูเมาก็แล้วกันวันนี้สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Tasty Pere หมีอร่อยอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะแอมแปร์ก็ออกมานอกสถานที่ค่ะซึ่งมากันที่จังหวัดแพร่ค่ะและเรากำลังอยู่กับ หมู่บ้าน ปางงุ้นค่ะ อยู่ตรงไหนไม่รู้รู้ว่ามีแต่ป่า ใครที่ชื่นชอบธรรมชาติความเป็นบ้านแล้วก็ความเป็น modern ของแบบการยกระดับชุมชนขึ้นมาให้มันน่าท่องเที่ยวมากขึ้นก็มาที่นี่กันได้ทุกคนคะวันนี้นะคะเราพาทุกคนมาทริปกันที่ปางงุ้นนะคะแล้วก็ปางงุ้นเนี่ยก็มีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าสถานที่แรกที่เราจะมาชิมกันเนี่ยนะคะก็คือ หมอนไม้ไออุ่นอีกแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะ ดูกันนะคะว่าเมนูที่เราสั่งมามีอะไรบ้างนะคะ มาถึงกันแล้วนะคะอันดับแรกเลยค่ะเมนูที่นำเสนอก็คือว่าเป็นหมูทอดมะแขวนยำไข่ดาวเป็นกุ้งแช่น้ำปลาชิมน้ำจิ้มก่อน จิ้มมะขามค่ะ ต้องให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ก่อนนี่คือมะแขวนค่ะทุกคน น้ำจิ้มเป็นคล้ายๆจะเป็นซอสมะขาม ไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากและไม่ฉุนมาก โอ๊ตโอ๊ตเลยจ้ะ หมูนี่จะนุ่มนะคะ อร่อยมากทุกคนโห คือหมูแน่นมากเรียกว่ายำหมูดีกว่านะคะอย่าเรียกว่ายำไข่ดาวเลยไข่ดาวเป็นหนึ่งองค์ประกอบ หมูสับดีมากค่ะไม่ใช่ยำไข่ดาวเนาะลืม เนี่ยนะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องยำนะคะทุกคนค่ะความหวานต้องมาก่อนจากนั้นผงชูรสค่ะไม่ใช่ความกลมกล่อมของรสชาติความหวานมาก่อนตามด้วยเปรี้ยว เผ็ดตามนิดๆเด็กทานได้กุ้งแช่น้ำปลาของแม่ชอบแต่ต้องตัดรสชาตินิดนึงนะคะแล้วก็ที่นี่นะฮะเขามีเครื่องดื่ม ที่เหมาะกับคนที่ชอบทานยำนะฮะคือมาจิโตะจ้ะ เอาใหม่ <laughs> ใส่เหล้ามาหรือเปล่าคะ
ใช่
ใส่เหล้า
วาจิโตะนี่จะเป็นเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์
<laughs> ใส่เหล้ามาให้กินอ่ะโอเคสุว่ากูเมาก็แล้วกันวันนี้อ่ะโอเคสุว่ากูเมาก็แล้วกันวันนี้แหวกมาจากบ้านเลยแม่
เป็นเมนูนักดื่ม
ไม่เผ็ดมากไม่เค็มมาก กุ้งหวานกุ้งเด้ง สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเจ้าของร้านค่ะทุกคนนะคะ ซึ่งไปนั่งอยู่ข้างหลังกล้องมาตั้งนานแล้วนะคะ แอบถ่ายรูปเราไปด้วยค่ะทุกคนค่ะนะคะ คือมาที่นี่แล้วเนี่ยได้รับอะไรบ้างคะ
สิ่งแรกที่เข้ามาปุ๊บก็จะเจอแต่ไม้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 
หมอนไม้
ใช่หมอนไม้
แล้วไออุ่นก็คือ
ไออุ่นก็คือที่นี่อ่ะมันเป็นช่องลมอะค่ะของภูเขาถ้าหนาวก็จะหนาวกว่าปกติบางกลางคืนก็จะเย็นมากหนาวหมอกก็จะลงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้ว ฤดูไหนเหมาะกับการที่จะมาเที่ยวที่นี่บ้างคะ
ฤดูได้สองฤดูนะคะฤดูฝนกับฤดูหนาวช่วงเนี้ยกำลังไฮ
อ๋อ แล้วช่วงแล้งทำอะไรคะ
ช่วงแล้งเนี่ยเราปลูกปอเทือง
ก็แสดงว่าเที่ยวได้ทุกฤดู
ค่ะใช
แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยน
่
ที่เรา
ทัศนียภาพไปเรื่อยๆค่ะ
ทัศนียภาพไปตามนั้น ถ้าถึงฤดูเกี่ยวข้าวทำอะไรกันคะเนี่ย ก็สีข้าวกันเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวข้าวค่ะใช่ค่ะที่นี่เราปลูกข้าววันแม่แล้วก็เกี่ยววันพ่อ
มีกิจกรรมเกี่ยวข้าวด้วย ค่ะ อ๋อเนาะเขาจะฝากร้านเลยนะคะ
ได้ค่ะร้านหมอนไม้ไออุ่นนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลสรอยอำเภอวังชิ้นอยู่จังหวัดแพร่ติดกับอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะสามารถมาเที่ยวชมพื้นที่ที่มันเป็นทุ่งนาสวยๆนะคะแล้วก็ร้านเนี่ยจะเป็นคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับไม้ค่ะทุกอย่างจะเป็นเกี่ยวกับไม้หมดเลยมีร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็มีจุดเวิร์กช็อปมีที่พักใช่ค่ะเกี่ยวกับไม้
ช่องทางการติดต่อนะคะ
ค่ะที่เฟซบุ๊ก Fan page นะคะหมอนไม้ไออุ่นนะคะแล้วก็ IG ค่ะหมอนไม้ไออุ่นค่ะหรือว่าจะโทรมาจองโต๊ะก่อนก็ได้นะคะที่ 090750371 3ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ที่ให้เรามาแวะเวียนกันที่ หมอนไม้ไออุ่นแอดปางงุ้นค่ะร้านต่อไปไปลุยต่อเลยค่ะทุกคน
ใช่
บ๊ายบายค่ะ ทุกคนเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันจะต้องนั่งซาเล้งแม่เหยียบตรงไหนคะ เหยียบตรงนี้นะ มันไม่หักนะแม่นะแม่ว่าไง
ยังเกือบแบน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 แบน
ยังเกือบเป็น <laughs> เฮ้ย <laughs> ฝรั่งพันธุ์กิมจูแล้วก็ลูกโตมากแล้วก็ฟูมากที่สำคัญมีความหวานในตัว เราจะกินน้ำฝรั่งกันในวันนี้ แบบสดๆ แล้วไปเก็บในสวนกันสดๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนกำลังจะขึ้นดอย โอ้โห ไหวไหมแม่ <laughs>